Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับนุ่น
ขอบคุณค่ะพี่คิม
I'm sexy and I know it.
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
พี่มีของขวัญมาให้นะ
อะไรอะคะพี่คิม
สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ นุ่นชอบมากๆ พี่คิม วันนี้นุ่นมีความสุขที่สุดเลย นุ่นรักพี่คิมนะคะ
เฮ้ยนุ่น เมื่อวานอะได้ของขวัญอะไรจากพี่คิมวะ
ก็รู้ๆกันอยู่แหละ ฉันว่าฉันไปดีกว่า นัดพี่คิมไว้ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
นุ่น เดี๋ยวขึ้นไปทำรายงานที่ห้องสมุดด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราตามไป
อ๋อเออ เดี๋ยวไป พี่คิม เดี๋ยวนุ่นมานะ เดี๋ยวไปทำรายงานที่ห้องสมุดก่อน
โอเคจ้า รีบมานะ บายค่ะ
บ๊ายบาย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร เฮ้ย ไปกันเถอะ นั่นพลอยเหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะพลอยตายไปแล้ว ไม่ โอ้ยคิดมากไปเองฟุ้งซ่านจริงเลยเรา โอ้ย พี่คิม พักนี้นุ่นรู้สึกเหมือนพลอยกำลังตามมา
จะบ้าหรือเปล่านุ่น พลอยเขาตายไปตั้งนานแล้วนะ
จริงๆนะพี่คิม เวลานุ่นจะไปไหน จะทำอะไร ก็จะมีแต่คนตามนุ่น มีสายตาจ้องมองนุ่นตลอดเวลา
ไร้สาระนุ่น ในโลกของความจริงไม่มีผีหรอก บ้าหรือเปล่า
พี่คิม นุ่นพูดจริงๆนะ นุ่นพูดจริงๆนะพี่คิม จะไม่เชื่อนุ่นเลยเหรอ
เข้ามาสิคะพี่คิม
พี่ไปธุระก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยเจอกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า นุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย พี่อะไรวะ
เป็นไรคะพี่คิม
เปล่าๆไม่มีอะไรจ้ะ นอนไปเถอะนะ
พลอย นี่เธอต้องการอะไรจากฉัน ฉันไม่ได้แย่งเธอมาจากพี่คิมนะ เธอทำตัวของเธอเองอะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันรักพี่คิมก่อนเธอ แต่เธอกลับเอาพี่คิมไปอย่างหน้าตาเฉย แล้วยังไง ตอนนี้พี่คิมก็ต้องเป็นของฉัน เธอไม่มีวันแย่งเขาไปจากฉันได้หรอก <laughs>
จริงๆแล้วเราท้องกับเธอจริงๆนะ
เธอมีอะไรกับฉันแค่ครั้งเดียวเองนะ เธอจะไปท้องกับฉันได้ไง
เราท้อง
เฮ้ยมึงไปไหนวะ
เออเดี๋ยวกูไปธุระก่อน
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนสาวแล้วเหรอ
พูดอะไรของมึงอ่ะ
เอ้าแล้วน้องนุ่นน่ะ
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวกูไปธุระก่อน
เชี่ยพลอย
พลอย พลอยเข้ามา พลอย อย่าเข้ามา เราขอโทษ
น้องร้องไห้ปุ๊บน้องบอกอ้าวแม่มาไหมพ่อก็ไม่มาแม่ว่าอย่างเงี้ย
ฮัลโหลพี่เจเหรอคะ
ฮัลโหลนุ่นเหรอ
อะไรนะคะ
นุ่น
อะไรนะพี่ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไอ้กิมมันถูกแล้ว
พี่คิมเป็นอะไรอะคะอะไรนะมันไม่ได้ยินเลยอะคะพี่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะฮัลโหล อย่าเข้ามานะออกไปนะ
พลอยให้พี่ช่วยพี่ชอบเถอะนะเราขอโทษจริงๆ
พี่คิม
นุ่นนุ่นเปิดประตูหน่อยนุ่น
พี่คิม พี่คิมใช่ปะ พี่คิมจริงๆด้วย นุ่นดีใจจังเลยค่ะ พี่คิม เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วอะพลอยอยู่ที่นี่ค่ะพี่พลอยมาหานุ่นพลอยจะมาแก้แค้นเรา พี่คิม นุ่นเก็บเสื้อผ้าเสร็จ นุ่นขอไปอยู่คอนโดพี่นะ นุ่นอยู่ไม่ได้แล้วอะพี่คิม ทำไมเงียบไปล่ะ พลอย เฮ้ย